วิชาการก้าวไกล สุขภาพสดใส มีวินัยเป็นเลิศ ชูเชิดภูมิปัญญา ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โรงเรียนบ้านผือฮีนาลานาจาร เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายโสธรเขต1 โรงเรียนบ้านผือฮีนาลานาจาร ตั้งอยู่หมู่ที่ 6 บ้านผือฮี ตำบลนาสมัย อำเภอเมือง จังหวัดยโสธร มีเขตพื้นที่บริการถึง 3 หมู่บ้าน ได้แก่ บ้านนาลา บ้านนาจาน และบ้านผือฮี ปัจจุบันเปิดสอนในระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช 2551 ปัจจุบันโรงเรียนบ้านผือฮีนาลานาจาร มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 40 คน โดยแบ่งตามระดับ ดังนี้ 1. ระดับปฐมวัย มีจำนวน 10 คน 2. ระดับประถมศึกษา มีจำนวนทั้งสิ้น 30 คน ปัจจุบันมีนางสาวดารุณี นนทศิลป์ เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านผือฮีนาลานาจาร มีครูประจำการทั้งสิ้น 2 คน ครูอัตราจ้าง 3 คน พนักงานราชการ 1 คน ธุรการโรงเรียน 1 คน และนักการภารโรงจำนวน 1 คนค่ะ การจัดกิจกรรมการเรียนการสอน คณะครูได้จัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยเน้นการเรียนที่ได้ลงมือปฏิบัติจริง การจัดโครงการและกิจกรรมที่สำคัญ โรงเรียนได้จัดโครงการและกิจกรรมที่สำคัญ เพื่อให้นักเรียนได้เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ เพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อผู้เรียน โรงเรียนบ้านผือฮีนาลานาจาร มีคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ผู้นำชุมชน และองค์การบริหารส่วนตำบลนาสมัย ได้ให้การสนับสนุนให้ความร่วมมือในทุกๆด้าน และจากการดูแลการประสานความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ส่งผลทำให้โรงเรียนมีผลงานที่ภาคภูมิใจ ดังนี้ รางวัลโรงเรียนคุณธรรม จากสพฐ.ระดับ 3 ดาว ได้เข้าร่วมการประกวดนวัตกรรมการจัดการเรียนการสอนงานอาชีพ โครงการนักธุรกิจน้อย มีคุณธรรม นำสู่เศรษฐกิจสร้างสรรค์ระดับประเทศ รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา การแปรรูปอาหาร รางวัลเหรียญทองการแข่งขันวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี การประกวดผลงานสิ่งประดิษฐ์ทางวิทยาศาสตร์ ระดับเขตพื้นที่การศึกษา รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง แข่งขันศิลปทัศนศิลป์ การแข่งขันวิจิตรกรรมเทคนิคผสม ระดับเขตพื้นที่การศึกษา รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง การแข่งขันงานอาชีพแปรรูปอาหาร ระดับเขตพื้นที่การศึกษา โรงเรียนบ้านผือฮีนาลานาจาน ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับชม ขอบคุณค่ะ